ทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์ต่อนะคะ ต้นกล้วย ทุกคนดู <laughs> ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ตายแล้ว ทุกคนมันตายจริงๆด้วยไม่รอด ดูกล้วยฉัน ไปซะแล้ว ทฤษฎีนี้ไม่ได้ผลทุกคน มันตายแล้ว มันตายจริงๆ อย่างที่มีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่ามันจะตายมันไม่รอด มันตายจริงๆทุกคน เนื่องจากน่าจะเป็นว่าอาหารไปเลี้ยงไม่พอมั้งทุกคนเนี่ย เพราะว่าเรา หนึ่ง สอง สาม ประมาณ 4 คืบ แล้วตัดต้นกล้วยไว้ประมาณ 4 คืบ อาหารน่าจะไปเลี้ยงไม่พอ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะทุกคน สภาพ